พี่ครับทำอะไรครับ เม็ดอะไรครับเนี่ย
เม็ดมันแกว
อ๋อเหรอครับ เขาปลูกกันอย่างนี้เหรอครับ
แบบนี้แหละ
อ๋อ พื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย
ไร่เดียว
ใช้กี่กิโลครับ
7 โล 7 กิโล
ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย โอ้โห
ไม่เคยเห็นก็ดูทั่ว
อันนี้แม่มันแกวไม่ถั่วนะครับ ดูครับ ดูดิ กว่าจะได้กินเนาะ พื้นที่ 1 ไร่ใช้เม็ด 7 กิโลครับ โลละเท่าไหร่ โลประมาณ 400 หรือ 500 บาทนะ ประมาณนะ สั่งเข้ามา 400 บาท แต่เสียค่าขนส่งอีก ดูการปลูกเขาครับ ต้องชักร่องแบบนี้นะครับ นี่ แต่บางพื้นที่ก็ชักอีกแบบหนึ่งนะครับ ทำร่องอีกแบบหนึ่ง พื้นที่ตั้งไร่ใช้คนแค่สองคน เอ้ย ประหยัดพลังงานเกิน ค่าแรงเนาะ กว่าจะได้ ดูการจิ้มเขา นี่เม็ด วันนี้วันที่ 5 เดือน 7 ปี 67 นะครับ ดูอีกกี่วันเขาจะงอกนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเค